ทุกท่านนะครับ วันนี้ นะครับกิจกรรมนะครับ ของศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปของ ตำบลโนนธาตุ วันนี้เนี่ยนะครับผมเองนะครับในฐานะที่ อยู่ในภาพรวมนะครับ ของอำเภอหนองสองห้องของเรา วันนี้กิจกรรมในส่วนนะครับที่อบต.โนนธาตุนะครับได้ดำเนินการนะครับแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของทางทหารนะครับที่ได้มานะครับให้ความรู้ความเข้าใจนะครับแล้วก็ได้แสดงกิจกรรมนะครับซึ่งทำให้พี่น้องของเรานะครับทุกท่านนะครับที่มาร่วมกิจกรรมวันนี้ได้สร้างความหัวเราะนะครับความครื้นเครงนะครับแสดงออกมานะจากตัวตนของพี่น้องของเรานะครับวันนี้ในนามของอำเภอหนองสองห้องนะครับต้องกราบขอบพระคุณนะทางท่านหัวหน้าชุดนะครับและก็พร้อมคณะ นะครับที่ได้ให้มาสร้างกิจกรรมในเรื่องของการสร้างความรู้ความเข้าใจ และให้ความบันเทิงสร้างความหัวเราะคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนชาวตำบลโนนธาตุขอให้พี่น้องทุกท่านปรบมือเพื่อให้เกียรติและให้กำลังใจกับคณะทหารที่มาร่วมกิจกรรมกับอำเภอหนองสองห้องตำบลโนนธาตุของเราครับขอพี่น้องปรบมือให้เกียรติให้กำลังใจท่านนะครับ ต้องกราบขอบคุณท่านด้วยนะครับ แล้วก็พี่น้องครับในช่วงสุดท้ายก็ต้องขอเรียนว่าในส่วนของนายอำเภอเองก็จะทำกิจกรรมลักษณะนี้ไปทุกตำบลนะครับอีก11ตำบล และใน แต่ละตำบลเนี่ยนะครับทางท่านนายกนะครับทุกแห่งเนี่ยครับก็อาจจะเชิญทางหน่วยทหารเข้าไปร่วมกิจกรรมร่วมอะไรลักษณะนี้ครับซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นต้นแบบนะเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับก็คิดว่าในส่วนตำบลอื่นๆนะครับคงจะมีการประสานนะหน่วยกำลังที่